เปรี้ยวแล้วก็เฟื่อนๆนะครับผมท่านผู้ชมนี่นะครับ จะเห็นได้ชัดขนาดครับ เราจะมาทำภารกิจเกี่ยวกับ บ้านต้นไม้ของเรานะครับท่านผู้ชม ทางชันมากเลย ดูด้านล่างฮะ วันนี้เก่งมาคนเดียวนะครับผม โอ้ย เหนื่อยมาก ระหว่างที่เราเดินเข้าป่ามา เพื่อทำภารกิจ เกี่ยวกับบ้านต้นไม้ของเรานะครับผมให้เก่งได้เก็บ มะกอกนะครับผม นี่ฮะมะกอกป่าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเก่งต้องลองชิมให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมมะกอกป่าครับที่เราเก็บได้เดี๋ยวเก่งลองชิมให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ รสชาติครับ สุดยอดครับท่านผู้ชม จะมีรสชาติ เปรี้ยวแล้วก็เฟื่อนๆนะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็ รสชาติตามหลังก็คือหวานมากนะฮะ เอาใส่น้ำพริกตาแดงนะครับท่านผู้ชมลำขนาดครับ สุดยอดครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ตอนที่เก่งเดินเข้ามา จะหาไม้นะครับท่านผู้ชมไอ้เก่งเจอกับไม้ชนิดหนึ่ง ที่ ภาคเหนือจะนิยมมากนะครับผมนั่นคือไม้ข้าวหลามนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอ้เก่งจะ แพน กับรูปนะครับผมกับ กล้องนะฮะให้ท่านผู้ชมชมว่าต้นมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม ต้นไอ้ ไม้ข้าวหลามแบบ แต่ๆนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับผม ไอ้เปลือกหรือว่า ไอ้เปลือกหุ้มนะครับท่านผู้ชมมันจะมีลักษณะแบบนี้นะฮะ โดยที่ไผ่ทั่วไปมันจะมีหุ้มเหมือนกันครับผมแต่ตัวนี้จะมาเหมือนตัวอื่นนะฮะ ไม้ข้าวหลามเราจะเห็นแต่ไกลนะครับผมว่าไอ้ตัวนี้มันจะเด่นกว่าเพื่อนนะครับผมสีมันจะเป็น แนวเอาเป็นสีทองแล้วครับผมสีทองหรือสีแดงลงมาแล้วแถวนี้นี่ครับผม แบบนี้นะครับ จะเห็นได้ชัดขนาดครับ เห็นแต่ระยะไกลเลยนะครับท่านผู้ชมดูฮะ นี่ มันจะแตกต่างจากไผ่ทั่วไปนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเก่งจะซูมดูครับผม ปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่เห็นแต่ระยะไกลแล้วครับผม นี่ฮะ ไปครับท่านผู้ชม เอาไปทำภารกิจเราต่อเลยครับผม แต่วัตถุประสงค์หลักของเราคือ ไม่ใช่ไม้ข้าวหลามนะครับท่านผู้ชม เราจะหาไม้ไผ่ซางนะครับผม เพื่อที่จะไปทำฟากนะครับ ท่านผู้ชมฟันไม้ได้หนึ่งเล่มแล้วนะครับผมแล้วไอ้เก่งจะวัดดูว่า ไอ้ความยาวแล้ว ถ้าเราซับแล้วคลี่มันออกมา หรือว่าขึงมันออกมาแล้ว มันจะได้กว้างมากไรนะครับผม พอที่จะ ไอ้ปูบนบ้านต้นไม้ของเขาก่อนนะครับผม การสับฟากต้องอยู่ไปชั่วคราวครับท่านผู้ชมไอ้เก่งต้องก่อไฟก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ ยุงเยอะมากแล้วครับผม ถ้ามาเหลือแฮม4ทอดนะที่ไอ้เก่งยังไม่ได้ซับนะครับผมเดี๋ยวไอ้เก่งดังไฟเสร็จแล้วตอนนี้เดี๋ยวไอ้เก่งทำการซับต่อเลยนะครับผม เก่งและสับฟากแล้วมัดเรียบร้อยนะครับผมเตรียมตัวที่จะนำ ไอ้แบกหรือว่าขนลงดอยไปแล้วไปหาที่รถนะครับ ครับตอนนี้ไอ้เก่งก็ลำเลียงไม้ มาลงมานะครับผม ตอนนี้อยู่ในเขตป่าอยู่นะครับท่านผู้ชม ในเขตป่า เหลืออีกประมาณ100 ถึง 200 เมตรครับเดี๋ยวเราก็จะถึงหัวสวนเพื่อนแล้วนะครับผม ได้เก่งจะตัดภาพแล้ว เราไปดูตอนที่เราถึงที่หัวสวนกันนะครับเพราะหนทางตอนนี้ทุลักทุเลมากแล้วครับท่านผู้ชม ไปครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเดินทางออกมาจากป่าแล้วนะครับ <coughs> พ้นออกจากป่าแล้ว ตอนนี้เราอยู่หัวสวนนะครับ ครับท่านผู้ชม ข้างล่างพ้นคือหนทางที่เก่งขึ้นมานะครับนี่ตรงนิ้วนี่นะฮะ นี่ครับ แล้วเราจะลงไปสู่ด้านล่างพ้นนะครับผมเราจะลงไปลงในห้วยนะฮะ ไปครับท่านผู้ชมตอนนี้เก่งมัดไม้เรียบร้อยแล้วเราพร้อมจะเดินทางกลับแล้วครับผมไปแล้วครับเราเดินทางกลับก่อนครับผม ไปเลยฮะท่านผู้ชม